มาจ้า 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 มาปลูกพลูด่างกันนี่ ยอด กระถางรีไซเคิล ปรับก่อน ปรับยอดก่อน เดี๋ยวค่อยแต่งทีหลัง อันนี้เพิ่งจะตัดมา เดี๋ยวก็จะมีแขนงออกมาจากตรงนี้ เราใส่ไปก่อน ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยมาจัดใบ อันนี้ตัดวันแรกนะจ๊ะ ปลูกพลูด่าง ฟอกอากาศ ในห้องโต๊ะทำงาน ดูดสารพิษ ใบสวยงาม ให้ความอบอุ่น ให้ความรู้สึกที่ดีต่อสุขภาพจิต ใบสวยเห็นไหม ใบด่างสวยมาก ง่ายๆ สไตล์ Matza แก้วตู่ love love ใครอยากได้ก็แบ่งนะ แบ่งปันนะจ๊ะ รับได้ฟรีเลย ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแต่งให้มัน เดี๋ยวค่อยดัดทีหลัง สวย สวยจริงๆ จ้า Matza KL แก้วตู่ love love.